ไปที่หน้าเพจ อินสตาแกรมของพิธานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ pin เอาไว้ว่าถ้าคนไทยในต่างประเทศต้องการสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างมันจะมีลิงก์อยู่ในอินสตาแกรมตอนนั้นที่กลับมาจากเกาหลีใต้กับอเมริกาเคยทำไว้ให้แล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวจะ pin ไว้ให้เห็นชัดๆอีกสักรอบหนึ่งต้องอธิบายให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเข้าใจว่ามันยังต้องมีความยุ่งยากนะครับก็พยายามถามกกต.แล้ว อย่างเช่นว่ายังต้องใช้เลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆบางทีท่านไปอยู่สวีเดนมาหลายสิบปีมีแต่พาสปอร์ตไม่ได้มีบัตรประชาชนแล้วอะไรพวกนี้ก็จะยุ่งยากหน่อย แต่ก็จะพยายามคุยกับกกต.ให้สมัครได้ง่ายขึ้น แต่ณปัจจุบันก็ต้อง ขอโทษพี่น้องถ้ายังต้องใช้ข้อมูลอะไรที่มันอาจจะยุ่งยากในการสมัครสมาชิกพรรคถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยแต่ไปอยู่ที่สวีเดนหรือว่าพื้นที่ต่างๆก็ใช้เวลานิดนึงตอนนี้เราเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้อยู่ถ้าข้อมูลพอจะครบได้ก็จะสมัครได้ครับ
อยากเป็นสมาชิกก้าวไกลอยู่ที่สวีเดนทำยัง ให้อุ้มน้องค่ะ ชื่ออะไรนะ
ปันปันค่ะ
อ๋อปันปัน น่าสงสัยใหญ่เลยทำน่าสงสัย พอส้มอุ้มเป็นด้วยสิงานนี้
พี่ฮอปหนูไม่ได้กับคุณพิธาเลยมาถ่ายเลยด้วยมาถ่ายให้แม่หน่อย